สาม อุปกรณ์จาก Apple ที่ใช้ทำมาหากินแล้วก็หาเงินในปี สองพันยี่สิบสาม และเปิด item ใหม่จาก Apple สำหรับหาเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Beerr to Share ช่องที่จะแชร์เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับการงานและการพัฒนาตัวเองนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันว่า สาม อุปกรณ์จาก Apple ที่เราใช้ทำมาหากินตลอดปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆเราใช้อุปกรณ์เหล่านี้มา สาม ปีแล้วเนาะ แต่ก็จะมีอุปกรณ์ สอง ตัวเนาะที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาแชร์กัน จะบอกว่าการซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ กล้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อนะคะ เราทำการ research ใช้จริง แล้วก็คือใช้มานาน แล้วก็คิดว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อ แล้วเราก็คิดตลอดว่าถ้าซื้อมาเนี่ยจะต้องทำเงินสร้างรายได้ให้กับเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ให้ทุกคนได้เป็นไอเดียกันสำหรับใครที่กำลังคิดที่จะซื้ออุปกรณ์ที่จะมาช่วยทำงานเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียก่อนจะซื้ออะไรก็research ก่อนเนาะว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม หรือว่าเราซื้อมาแล้วเราสามารถหาเงินกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหม หรือว่าเออถ้าไม่ติดขัดเรื่องเงินนะคะ ก็คุ้มค่าที่จะซื้อนะคะ มาที่อุปกรณ์อันแรกเลยนะคะก็คือ MacBook Air นะคะ ตัวนี้เลยเนาะ อันนี้เราซื้อมาได้แบบน่าจะ สอง ปีแล้วนะคะ ใช้เครื่องนี้ทำงานหลักมากนะคะ เป็น MacBook Air เอ็ม วัน เนาะ สิบสาม นิ้วนะคะ ประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เราใช้ MacBook มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะ ซึ่งมันทนมากและที่สำคัญเวลาขายหรือว่าเทรดเนี่ย ก็คือได้แบบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเลยนะคะ ราคาแบบไม่เคยตกแล้วก็ขายได้ตลอดเนาะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดมันเริ่มมีปัญหาหรือว่าสเกลงานเราเริ่มใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เราก็อยากเปลี่ยนสเปคเนาะ เราก็แค่เอาเครื่องนี้สามารถเอาไปเทรดกับ Apple ได้เลย หรือว่าสามารถนำไปขายตาม Facebook Marketplace หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่เหมือนเราสามารถประกาศขายได้เนี่ย ก็จะขายได้รวดเร็วมากเลยเนาะ เป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นอวัยวะอีกส่วนหนึ่งของเราเลยนะคะ รักมากๆ แล้วก็ใช้เขาได้คุ้มมากๆ แล้วเขาก็อึดก็ทนมากๆนะคะ จริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Apple ก็ได้เนาะ มีหลากหลายแบรนด์ มีหลากหลายสเปคเนาะที่สามารถตอบโจทย์การทำงานของเราได้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะที่เราใช้ทำงานมาก็คือ iPhone สิบสอง Pro นะคะ แต่ว่าเราขายไปแล้วนะคะ เพิ่งขายไปเดือนที่แล้วเนาะ ซึ่งเราใช้ถ่ายคลิปทั้งหมดที่อยู่ในช่องทาง YouTube เลยนะคะ ไม่สิจริงๆ YouTube เริ่มตั้งแต่ iPhone เจ็ด เลยนะคะ iPhone เจ็ด ปุ๊บมา iPhone สิบสอง Pro เกือบ ห้า ปีนะคะ iPhone เจ็ด แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น สิบสอง Pro ก็ใช้นี่แหละถ่ายคลิป ตอนแรกเราก็คิดนะคะว่าเราเนี่ยจะซื้อกล้องดีไหม คือส่วนใหญ่เราก็จะตัดต่อใน iPhone เลย เราก็เลยเลือกที่จะซื้อโทรศัพท์ดีกว่านะคะ ตั้งแต่ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เราก็ใช้ iPhone สิบสอง Pro เนาะในการถ่ายทำคลิปลงทุกช่องทางของเราเลยนะคะ ขอบอกว่าเป็นน้องแบบใช้น้องคุ้มมากๆ มากๆมากๆ และเป็นโทรศัพท์ที่เรารักมากๆ ขายน้องไปแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่มานะคะ อุปกรณ์อีกอันนึงก็คือ iPad Pro เราก็จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ อันนี้เออมันจอใหญ่มันก็สามารถใส่ซับใส่ Super Text ได้นะคะ อันนี้ขอบอกว่าคุ้มมากๆก็จะมีปากกามาด้วยเนาะนี้เราก็เลือกเป็น iPad Pro ไปเลยนะคะ และนี่ก็คือ สาม อุปกรณ์ที่ใช้ทำมาหากินตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จากค่าย Apple เนาะซื้อมาใช้ทุกอันแล้วก็คุ้มค่ามากคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ แล้วก็เปิดตัวน้องใหม่ของเรานะคะ ก็คือ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ซึ่งอันนี้กล้องนี้ก็คือจาก iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ อันนี้ก็หลังจากที่ขาย iPhone สิบสอง Pro เนาะเราก็มาซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะ แล้วก็รวมถึงทำงานต่างๆในมือถือนะคะ ก็อันนี้น่าจะใช้ไปยาวๆเลยนะคะ จนกว่าน้องเขาจะพังหรือว่าตัวใหม่ที่เจ๋งๆออกมาเนี่ย ก็อาจจะเทรดน้องไปแล้วก็ซื้อใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นน้องที่จะมาช่วยในการทำงานของเราในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็อีกอุปกรณ์หนึ่งเพิ่งออกมาเลยก็คือ Apple Watch นะคะ ซึ่ง Apple Watch เนี่ยเราก็สามารถใช้เขาเนี่ยในการเนี่ยถ่ายวิดีโอถ่ายรูปถ่ายภาพอะไรแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็รวมถึงว่าเราตั้งใจที่จะลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็โฟกัสกับร่างกายของตัวเอง แล้วก็สุขภาพของตัวเองมากขึ้นเนาะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อ Apple Watch มานะคะ เพื่อที่จะช่วยในการ track การนอนหลับหรือว่าการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายนะคะ ขอบอกว่าก่อนที่จะซื้ออะไรมาเนี่ยคือ research มาหมดแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าเออตัวเองอาจจะต้องได้ใช้ คือไม่จำเป็นจะต้องมาจาก Apple ก็ได้นะคะ คือเป็นสมาร์ทวอทอันไหนก็ได้สมาร์ทโฟนอันไหนก็ได้ หรือว่าคอมพิวเตอร์อันไหนก็ได้ เอาที่ทุกคนสะดวก เอาที่ทุกคนคิดว่ามันเหมาะกับงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ถามว่าเราเป็น expert ทางด้าน Apple ไหมไม่เลย คือซื้อมาเพราะว่าเคยใช้แค่นั้นแหละ ก็คือเหมือนเราชินกับอะไรบางอย่างแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราใช้ทำมาหากินในปี สองพันยี่สิบสาม และในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีน้อง item ตัวใหม่เข้ามาช่วยเราในการทำงานด้วยนะคะ ก็หวังว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนจะยังอยู่กับเรานะคะ แล้วก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคอนเทนต์ที่เราทำมาตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะให้ประโยชน์กับคนดูนะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลาที่จะดูคอนเทนต์ของเราเนาะ แล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ เราสัญญาว่าเราจะทำเนื้อหาให้เข้มข้นกว่านี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถ drive ทุกคน แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเดินก้าวไปข้างหน้าไปกับเรานะคะ เราก็จะพยายามพัฒนาไปทีละนิดเนาะ เราก็จะไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ อะไรที่เป็นสิ่งใหม่เราก็จะพยายามที่จะ explore แล้วก็พยายามเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกอนาคตนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ บาย